สวัสดีค่ะ เรามาทำความรู้จักกับโรคเก๊าท์กันนะคะ เก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบที่ทำให้มีอาการปวดแสบร้อนบวมแดงตามข้อต่อเนื่องเฉียบพลันเป็นระยะๆ อาจเกิดจากอาการของโรคเก๊าท์
อาการของโรคเก๊าท์จะปวดอย่างรุนแรงตามข้อต่อ เป็นอาการที่พบได้บ่อยที่สุด โดยเฉพาะนิ้วหัวแม่เท้า
โรคเก๊าท์เป็นผลมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ซึ่งเป็นภาวะของร่างกายที่มีการสะสมของกรดยูริกในปริมาณที่มากเกินไป กรดยูริกเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งในเลือดที่ได้มาจากการย่อยสลายสารพิวรีนในเนื้อเยื่อทั่วร่างกายและอาหารที่รับประทานเข้าไป อย่างไรก็ตามยังไม่ทราบสาเหตุ แต่พบว่ามีปัจจัยหลายอย่าง เช่น การรับประทานสัตว์ปีก เครื่องในสัตว์ หรือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดื่มน้ำอัดลมประเภทที่มีน้ำตาลฟรุกโตสอาจเพิ่มการสะสมกรดยูริกในเลือดได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้รวมไปถึงผลไม้และน้ำผลไม้บางชนิด
การวินิจฉัยโรคเกาต์แพทย์จะมีการสอบถามอาการประวัติการเป็นโรคเกาต์ของบุคคลในครอบครัว เพื่อใช้เป็นข้อมูลช่วยในการวิจัยโรค และแพทย์อาจจะมีการเจาะข้อเพื่อดูดน้ำในข้อออกมา ตรวจดูการสะสมของผลึกยูเรต แต่กรณีที่ไม่สามารถเจาะข้อได้ แพทย์จะเจาะเลือดเพื่อตรวจวัดระดับของกรดยูริก
การรักษาโรคเก๊าท์จะรักษาได้ด้วยยาเป็นหลัก ซึ่งแพทย์จะพิจารณาดูจากหลายปัจจัย ซึ่งประกอบกับการใช้ยาที่เหมาะสมแต่ละบุคคล รวมทั้งอาการของโรค ยาที่ใช้รักษาเก๊าท์มีอยู่หลายกลุ่ม เช่น ยาต้านอักเสบชนิดไม่ใช่สเตียรอยด์ หรือที่รู้จักกันดีว่ายาเอ็นเสด ซึ่งสามารถซื้อได้ตามทั่วไป แต่ถ้าหากยาที่แพทย์สั่งจ่าย เช่น ยาอินโดเมทาซิน ยาเซเลโคซิบ หากผู้ป่วยมีอาการรุนแรง แพทย์จะสั่งจ่ายยาในปริมาณที่สูงขึ้น
เมื่อมีอาการปวดจากโรคเกาต์จะรับประทานยาครั้งละสองเม็ด จากนั้นจะลดขนาดยาลงรับประทานเหลือครั้งละหนึ่งเม็ดทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จนกว่าอาการปวดจะบรรเทาลง แต่ถ้าหากเป็นโรคเกาต์ระยะเฉียบพลันจะขึ้นอยู่ตามดุลพินิจของแพทย์
การใช้ยาคอลชิซีน ควรอ่านฉลากอย่างละเอียด หากมีข้อสงสัยควรสอบถามแพทย์และใช้ยาตามคำสั่งแพทย์อย่างเคร่งครัด
ผลข้างเคียงจากการใช้ยาคอลชิซีน อาจเป็นตะคริว คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง และควรไปพบแพทย์
เรามาทำความรู้จักว่าโรคเกาต์ควรดูแลอย่างไรนะคะ
การปฏิบัติตนเมื่อเป็นโรคเก๊าท์ควรดื่มน้ำมาก ๆ เพื่อช่วยให้ร่างกายขับกรดยูริก และควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ น้ำอัดลม และอาหารที่เป็นสัตว์ปีก เครื่องในสัตว์ อาหารทะเล
ภาวะแทรกซ้อนของโรคเกาต์ โรคเกาต์สามารถพัฒนาอาการของโรคให้รุนแรงมากขึ้น ถ้าไม่มีการรักษาอย่างต่อเนื่อง เมื่ออาการของโรคกำเริบอาจทำให้เกิดการติดเชื้อ ปวดตามข้อต่อ ข้อต่อบิดเบี้ยวจนผิดรูปไปจากเดิม การป้องกันโรคเกาต์ อาหารที่ช่วยลดกรดยูริก พิวรีนต่ำ เช่น นมไขมันต่ำ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง กล้วย แอปเปิ้ล เชอร์รี่ น้ำเปล่า กาแฟ จากที่กล่าวมาทั้งหมด อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคเกาต์ด้วยนะครับ